เอาเราเริ่มอย่างนี้ไหมอาจารย์
ทำงาน ทำงานที่ละสะ4 วันหรือ3 วันพอแล้วก็หยุด
4วันอะไรเงี้ย
อาจารย์ผมว่าอย่างนี้ไหม
ไป 3 วัน4วันหยุด 3 วันเออ
ผมว่า เรา เราเสนอผ่านรายการนี้เลยแล้วกันว่า
เออ
อืม
ให้ประกาศราชการหยุดทุกวันจันทร์ไปจนถึงสิ้นปีเลย
เออ ครับ อืม
อืม
เออ
และให้รัฐวิสาหกิจหยุดทุกวันศุกร์
เออ
สลับกันรถจะได้ไม่ติดด้วย
ครับ อืมอ่าฮะ
ดีไหม
อืม
เออ แล้วเอกชนนะเอกชน
เอกชนก็ไปหยุดเอา
อืม
เอกชนจะไปวันพุธบ้างก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เข้าไป
เอกชน เออ <laughs> ครับเออ
สลับกันหยุดสลับกันหยุด
เออเออ
นะครับ
เออฮะ
เผลอๆได้เขาเรียกว่าได้ productivity มากกว่าเดิมด้วยนะครับเพราะ
ใช่
เออ
บางทีไอ้การเดินทางเนี่ยเลวร้ายมากครับเลวร้าย
ครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มากๆครับ เมื่อวันศุกร์ผมใช้เวลาเดินทางนี่โอ้โห 2 ชั่วโมง
ฝนตกใน 4 ชั่วโมงไปกลับนะอาจารย์
เออ
ครับอยู่ในกรุงเทพ
เช้า2 ชั่วโมงเย็น2ชั่วโมง
เออ
ครับ
ครับอืม
ใช่ใช่
productivity มันหายไปเลยอ่ะ
ครับหายเลยครับ
เออฮะ ครับ
ผมว่าดีนะอาจารย์เราเสนอไหมว่า
อืม
เออ
วันนี้เราเป็นสัปดาห์หนึ่งเราทำงาน4วันหยุด3วัน
อืม
อืม
เออฮะ
แล้วก็ข้าราชการหยุดวันจันทร์รัฐวิสาหกิจอยู่วันศุกร์
หรือไม่อีกทางหนึ่งก็ได้ก็คือว่า5 วันเนี่ยอีกสองคือเข้าออฟฟิศ3
อืม
วันอีก2 วันเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้
ใช่ครับใช่เป็นอย่างนั้นก็ได้ครับใช่ครับ
อยากไปอยู่ตรงไหนก็ได้ เออเหมือนกับวันนี้ญี่ปุ่นเขาก็ไปเขาเดิน
ฮะ
ไม่
เดินในคันลองนี้แล้วไงนี่คือ
พี่บ๊วยต้องบังคับให้ข้าราชการกับรัฐวิสาหกิจแล้วก็ออกไปใช้เงิน
new normal เออ ครับ
อืม
เออฮะ
พวกมีเงินเดือนไง
ครับอืม
แล้วตัวทำรถติดนะฮะนั่นแหละ <laughs> บรรดาข้าราชการ
เออฮะ เออเออ
อืม แล้วก็ราชการเนี่ยนะครับแทนที่จะเข้างาน8โมง8โมงครึ่งเลิก4 โมง
ครับ
เออ
4โมงครึ่งนะครับก็สลับกันเข้างานเลยครับผมคิดว่าข้าราชการเนี่ยเข้างานตั้งแต่6โมงเช้า
อ่าฮะ อืม ครับ
นะหรือตีห้า6โมงเช้านะครับคนก็จะได้กระจายกันนะฮะผมจะไปสมมุติไปต่อบัตรประชาชนเปิดตั้งแต่ 6โมงผมไม่ happy ฮะผมออกจากบ้านตีห้าครึ่งนะ
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ เออ อืม ครับ
ครับแล้วก็
เออ
ไปทำบัตรประชาชนเสร็จแล้วผมก็ไปทำงานได้โอ้โห happy เลยครับ
เออ คือ flexible time
ครับ ธนาคาร office hour เนี่ยผมว่าเลิกได้แล้ว
เออ
นะครับflexible
ใช่คือใคร
ธนาคารใช่ไหมฮะปรับกันอยู่
ใครเข้า 6 โมงเช้าก็กลับบ้านได้บ่ายสองบ่ายสามคุณก็กลับบ้านได้
ใช่ใช่ครับก็เป็นรอบไป
เหมือนกับเอกชนหลายๆที่ตอนนี้เขาก็เล่นแบบนี้อ่ะ
ครับ ใช่แล้วก็
จริงๆอยาก
เช้าคุณก็กลับเร็วเออ
ขยาย service ครับ ขยาย service hour นะครับจาก8
เอาเสนอคีย์ก่อน
เออ
ครึ่งถึง6ถึง4ครึ่งอาจจะเป็นตั้งแต่ 6โมงเช้าถึง2 ทุ่มนะแต่ว่าสลับกะกันทำงาน
ครับ เออ ใช่ ใช่
งานบริการมันก็จะกว้างเข้าไปนะครับคนก็จะสามารถกระจายกันไปได้นะครับการจราจรมันก็ไม่แออัดยัดเยียดอยู่ในเวลาเดียวกัน
ใช่ เออ เออ ครับ ครับ ใช่
นะไอ้นี่อะไรครับโอ้โหทั้ง
เออ
โรงเรียนทั้งที่ทำงานทุกที่ราชการทุกที่รัฐวิสาหกิจทุกที่เข้าเวลางานใกล้เคียง
อืม ครับ เออ
นั่นก็ตายหมดนะครับครับ
ครับ
นึกถึงบรรยากาศตอนโควิดใหม่ๆเนาะ
อ่าฮะ
ลดลง
ครับ
สบาย
เออ
อืม
ครับ
ผมเสนอคิดอันหนึ่งนะพี่บัวอาจารย์
อ่าฮะ
คือเขามีนโยบายอะไรลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ใช่ไหม
ครับเออ
ก็ขอลดเวลาทำงานเพิ่มเวลาเที่ยว
เออใช่
ทำงาน4วันพอแล้ว
ครับ
อืม
นะครับไม่ต้องทำเยอะหรอกตอนเนี้ย
อืม ครับใช่ใช่
แล้วเอาเวลาไปพักผ่อนไปเที่ยว
แต่
เออไปชาร์จไฟไปสร้าง
ดีกว่า
เอ่อ ครีเอทีฟ
คือพูดนี่ผมพูดไม่ได้พูดเล่นนะ
ครับ
คือรายได้ท่องเที่ยวเรา3 ล้านล้านเนี่ยมันมาจากในประเทศแค่ล้านล้านเอง
อืม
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 1 ใน 3
ครับ
แล้ววันนี้2 ใน 3เราเดี้ยงไปอ่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องมันจะกระตุ้นมาอีกสัก
ครับ
20-30% ของ
อืม
ไอ้1 ล้านในประเทศก็ยังดี
ครับ
ครับก็ยังงอกมาได้
แล้ววิธีจะกระตุ้นได้คือต้องมีเวลาให้เขา
อ่าฮะ
คนในประเทศอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวต้องฝากท่านนายกเลยเพราะว่า
เออ
อืม
ผมห่วงว่าท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวกับท่านผู้ว่าการท่องเที่ยวผมเนี่ย
เออ
มัวแต่จะไปคิดไอ้คนละครึ่งคนละครึ่งไม่คิดอย่างอื่นนะ
อืม
ภูเก็ตโมเดลภูเก็ตโมเดลคือกระทรวงท่องเที่ยวพยายามจะผลักดันภูเก็ตโมเดลไง
มัวแต่คิดแต่ แวะมานี่เลยแวะมาเรื่องนี้
อืม
เออใช่ไหมแต่ว่า
เลยก็ได้ ไอ้
แต่ว่า
ครับ
คุณลวรณเนี่ยพยายามจะดันเรื่องคนละครึ่ง <laughs> คนละครึ่ง
เอางี้ก่อนเลย ลดเวลางานเพิ่มเวลาเที่ยวก่อน
อืม
เออ
ฟังดูมันเหมือนตลกมันเหมือนน่าเกลียดมันเหมือนเฮ้ย
อืม เออ
บองหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
อืม
เฮ้ยแต่จากนี้ไปถึงสิ้นปีมันน่าทำมากเลยนะ
อืม อืมอืม
ครับ
เพราะว่าคนจะไปใช้เงินคนจะไปพักผ่อน
อืม
เขาต้องไปเที่ยวในประเทศ
อืม
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เที่ยวในประเทศมีวิธีเดียวคือต้องให้เวลาเขาไปเที่ยว
ครับ
ใช่